ชมที่เคารพครับ
เอาละครับ
เรามาพบกับการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยพันธมิตรบวกสอสละชีพนะครับเจกินสแปนท็อปนิวส์ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยชั่วคราว
นี่ครับ โอ้โห เข้ามาขอบคุณโปรโมเตอร์เสี่ยสมัยนะ
โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยจังหวัดลพบุรีนะครับ
วันนี้เป็นไงบ้างน้องโชคดีไหมครับ
ก่อนไปพบกับมวยคู่เอกของรายการและคู่อื่นนะครับ
วันนี้น้องชกเป็นไงบ้างครับ
ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงของพิธีการสักครู่หนึ่งนะครับ
วันนี้ อ๋อ
ขอแนะนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันดังลำดับรายนามต่อไปนี้นะครับ
ครับ ครับ
ประธานจัดการแข่งขัน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรี
เออ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นแชมป์ที่เวทีมวย
พลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนา
อ้อมน้อยอยู่ใช่ไหม นาย ต่อไปมีโอกาสได้ชิงเส้นสองไหมครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองจังหวัดลพบุรี
อ๋อ
คุณมัลลิกาจีรพันธ์วานิช
อ่าครับผมอ๋อ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าหิน
เอาละครับ
ใช่ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
ตอนนี้ผมให้ไปอยู่กับพี่หมาย
อ่าอ่าอ่า
พันตำรวจเอกจานตพลวันนา
อยู่กับผมไม่เก่ง
อ่า
อยู่กับพี่หมายนะเก่ง
ครับผม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสี่ลพบุรีคุณนรินทร์คลับผา
อ๋อครับผม เดี๋ยวอาจารย์เอา ขอบคุณนายยังไงขอบคุณยังไง อ่าครับ
ประธานกลุ่มพลังใหม่นายสมหมายสกุลเมตตา
ครับ แล้ววันนี้มันเกมมันมันมัน มันยังไงมันยังไง
โปรโมเตอร์ศึกมวยไทยพันธมิตรนายกรธนพลวิไลเลิศ
อ๋อมันแก้ไง แก้ไง
โปรโมเตอร์กิตติมศักดิ์นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี
โอ้ทำได้ทำได้ดีด้วย
นายกต้งนายจำเริญสละชีพ
ครับผม อ่าแล้วครับผมอ่ะพี่ชัยบอกบอกที่หนึ่ง
ครับก็ยินดีกับน้องด้วยครับ
นายก
ครับผม
ก็โอเคลูก
เทศมนตรีเมืองเขาสามยอด
วันนี้ต่อได้ดีมาก
คุณสายใจ
ครับ
แต่ว่า
เลิศวิริยะประภา
ให้เขาติดติดทีทีอย่าห่างให้เขาก็โอเค
นายกเทศมนตรีเมืองบ้าน
อาชีพเท่าไหร่พี่
ครับเพราะว่า
หมี่
อาชีพเท่าไหร่
เราไม่ให้ห่าง
นายจักรพันธ์เหล่าวงไทย
อาชีพเท่าไหร่ครับ
ได้ทั้งหมดทั้งนั้น
นายกเทศมนตรีตำบลโพตลาดแก้ว
อ่าเอาล่ะครับยินดีด้วยครับยินดีด้วย
นายสุนันท์แจ้งวงศ์